สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา พูดถึงเรื่องอาหารสำหรับมื้อเย็นของวันนี้นะคะ คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ออกกำลังกาย เป็นวันที่งดเพราะว่าเราออกมาแล้ว3วัน แล้ววันนี้เราควรที่จะพักเพราะว่ารู้สึกแบบ
ตรงมากฮะ
เมื่อวานคือเราไป weight training แล้วก็รู้สึกแบบปวดกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของการทานอาหารมื้อเย็นนะคะ สำหรับวันที่ไม่ออกกำลังกายโดยส่วนตัวแล้วเราจะ ลดในเรื่องของพวกแป้งหรือกินในปริมาณที่น้อยหรือเน้นพวกผักนะคะ เมนูแรกเลย เป็นยำวุ้นเส้นแล้วก็ตัวปลาแซลมอน คือ อย่างที่ทุกคนรู้คือ แซลมอนเนี่ยจะให้โปรตีนดีสำหรับเนื้อปลาก็ถือว่าเป็นเนื้อปลาที่ดีมากนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นสลัดอันนี้จะเป็นสลัดอกไก่น้ำสลัดญี่ปุ่นก็คือ ปริมาณอกไก่กับผักเนี่ย จะเห็นว่าผักจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็คือสบายใจได้ อิ่มท้องแล้วก็เบาท้องแคลอรี่น้อยแน่นอน ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็ในการเลือกทานอาหารนะคะ สามารถติดตามได้ที่channel ของมิกเมืองนนท์ได้เลยด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ